สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะฮะกับ Vagunniachannel ในเกม Dead Space สอง กันต่อใน chapter ที่ ห้า กันนะครับ มา มาถึง chapter ห้าก็คือที่ผมแบ่งเป็น chapter มันจะได้ตัดได้เอาเราอยู่ chapter ไหน chapter ไหนนะ เพราะว่า chapter บาง chapter ก็นานบาง chapter ก็สั้นอะไรอย่างนี้ โอ้ อืม ห้องอบไอเย็น จำได้อะมันชอบมีตัวอะไรมาพุ่งแค่แค่แค่ออกมานะ โอเค โอ้ยเหี้ยตกใจ ห้องทดลองคนเหรอเนี่ย โอ้โอ้โอ้ อืม ลัทธิชอบทำอะไรหลอนๆนะ โอเคทางมัน ไม่รู้ทางมันเชื่อมต่อกันป่ะนะ แต่คิดว่าน่าจะเชื่อมต่อเนี่ยซ้ายขวา แต่อย่าประมาทผมจำได้ว่ามันเคยมีตัวที่แบบ สามารถทะลุผ่านเข้าไปได้ เอ้ยไม่ทะลุผ่านหมายถึง ทางออกมาได้ มีเสียงด้วย แถวๆนี้แหละ นี่ไง ตัวที่พังแล้วยังมีเลย ทำไมมันจะไม่มีตัวที่นั่นได้ นี่ไง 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 นี่ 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 กระทืบเพื่อความชัวร์ ดูตรงนู้นดิ ถ้าไม่มีของผมก็ไม่อยากไปหรอก เออคงไม่มี ปืนนี้มันแรงตรงที่ฉมวกมันปักไปเลยไง แต่ผมอยากเน้นพลาสมาคลัสเตอร์ก่อน แล้วก็ โอ้โห เอาวะ ฉันจะเดินสำรวจก่อนแล้วนะ ค่อยๆไป โอ้ นี่ อืม อีก อืม อืม ปากเข้าไปเด อืม คิดว่าซ่าเหรอ ซ่าเหรอ อุ้ยเหี้ย มันเข้ามาใกล้เกิน อืม คิดจะมาซ่ากับข้าเหรอ ฝันไปเหอะ ไอ้พวกในคมมอบ นี่ มา ออกมาโอ้ อืมพ่นไม่ได้แล้วสิ พ่นไม่ได้แล้วสิ กำลังจะกระทืบอยู่เลย ขอกระทืบ อืมเพื่อเช็คความชัวร์ อ่า ของ ไม่น่ามีของมั้ง อืม ไปเลยดีกว่า พามันให้ขึ้นไป
Dana, I think I found the exit, but it's way above me.
อืม
Gravity controls are locked out. Dana?
เอ้ย ข้างบนนั้น
Fuck!
วาบ วาบ เงิน แป๊บนึง แป๊บนึง ข้างบนมีของ เห็นอยู่ เห็นอยู่ นั่นนั่นนั่น ทุกอย่างเป็นเงินต้องเอา อืม ไปมา ไปมา ต้องยิงแกให้มันพังใช่ไหม เพราะว่ามันเนี่ยให้คิเนสิตเยอะมาก
I don't know if you can hear me. You need to go up. Do you hear me? You need to go up!
Go up Go up อะไรวะ อ๋อ อืม เอ้เราก็ยิง ถึงว่าให้ทำลาย อืม ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรนะ
Crypt systems set to diagnostic mode. Capture arms released. Authorized ignitions only.
อืม โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เก็ตแล้ว มีอีกปะ อืม อืม ชื่อ วือเติม
Gravity initiate is now offline.
Ripper เหรอ เดี๋ยวนะ ผมจะทิ้งอะไรไปดี อ่ะ อันนี้ไปก่อนละ ปึ๊บ น่าขึ้นไปโดนปั่นแน่เลย
Objects and personnel away from fan blades.
อืม โอเค ขึ้นไปแล้ว อืม อันนั้นอะไร มีเดียมแพ็คเล่นอันใหญ่ เอาอะไรออกดี คินิซิสออกแล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวนิ่งสวยๆ อืม ต้องปิดนี่ก่อน
Exiting zero gravity.
Exiting Zero Gravity
Isaac! <sighs> Damn it!
อ่ะเวนเอ้ ย
I think they're jamming our signal with a mobile device.
มันแจสัญญาณชัดอีกแล้วอ่ะ จ้ะ ไม่ เป็นไร
Someone get me the frequency on that jammer! They must have a gunship position near the compound.
Now what? Change of plans?
เปลี่ยนแผนเหรอ
No. If they knew where we were, they would have killed us by now. Oh, shit! Signal's fading! Just follow your locators and hurry.
สัญญาณโดนแจม เพราะว่าโน้ตอันหนึ่ง โอเค เก็บไว้ดีไหมอ่ะอีกอันนึง โอเค ผมพอละ เผื่อไว้ซื้อพวกอาวุธปืนอะไรอย่างงี้ด้วย อ่า นี่ไม่ใช้นี่หว่า เก็บไว้ทำไม ถามว่ายาจะซื้อดีไหม ยังไม่ซื้อดีกว่าตั้งห้าพัน เก็บไว้ก่อน ตกใจหมด อืม โอ้ มันก็มืดเกิน อืม ยืด โอเค งั้น มาทำนี่ก่อน พลาสมา เพิ่ม damage เพิ่มเลือด เพิ่มอากาศอีกหน่อย อืม โอเคเลือดผมว่าผมจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปอัพพวกปืนนะฮะ ยังไม่ขึ้น chapter ใช่ไหม save ก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์ chapter ห้า เมื่อกี้คือผมไม่ได้สังเกตตรงจอล่างนะขอดูอีกทีขึ้น chapter ห้ายัง โอเคยังยัง ไป ปึ๊บ คลานเข้าไปในที่มืด อืมอืม เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนก่อนหลังจากที่เจอเหตุการณ์เจอกับได ไดนาก่อนนะ เย้ย โอ้โห อืมดีนะหันหลังกลับมาดู เตรียมพร้อมผมไม่รู้เจออะไรนะกระสุนมันให้เยอะมาก มีลายแพ็คด้วย พลาสมาคัตเตอร์ก็ให้เยอะมากเลย น่าจะต้องเต็มตัวบวก อืม โอ้ยตรงไหนวะ ไม่แอบแอบทำไมแอบทำไมแอบทำไม ค่อยๆไปนิดนึง อืมตรงนี้มัน พวกเด็กนรกนี่หว่า เอ้า เอ้ย โอ้ เกือบเกือบอ่า อือหือเอาไม่ใช่เด็กนรกเหรอ อ๋อนี่ไงไอเด็กนรกอยู่นี่ จัดการแมน ต้องอยู่ตรงนี้ไว้ อืม อืมเห็นอยู่ เข้ามุมไว้เข้ามุมไว้โอ้ยเฮีย ไอเด็กนรก หมดแล้วเหรอ วิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาแต่ไกลแล้วมึง คิดว่าแน่เหรอมาไกลอ่ะมาไกลแล้วเราอ่ะ เอา ยาต้องเก็บไว้ก่อน อันนี้ไม่จำเป็นนี่ดับไป โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้ก่อนแล้วกัน มีตั้งเยอะ มันต้องโผล่มาแน่ อ้าว โอ้ย โอ้ยเหี้ย อืมเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ ใช้ยาได้ดีกว่าอืม อืม อืม มาไปติดหมกตรงนู้น ต้องยอมเอาตังค์ โอ้โห ยิงระยะไกล หวังผลเหรอครับ โอ้ย เนืด มันเหมือนกึ่งกรดกึ่งหนืด เอ้ย เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ เออ อยู่ดีขึ้นมาโดยไม่รับอนุญาตตกใจหมด เสียงอะไรวะ มันเสียงเออเออ อ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว ข้าเห็นเจ้าแล้ว เดี๋ยวไปดูทางโน้นดิมีอะไรไหม โอเคทางขึ้นเหมือนกันงั้น ไปดีกว่า อยู่ทำไม เฮ้ย ยังมีอีกเหรอในเนี้ย อืม โอ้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  เกิดอะไรขึ้นกับฉันไอ้แซค ฉันพยายามฆ่าตัวเอง โอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้ยร้อนใหญ่เลยโอ้ยอย่าให้ผมหลอนเลยผมกลัวแล้วนิโคล
Dana, you still with me?
ได น่าอยู่กับผมป่ะ
I've reached the top of the church.
ผมกำลังขึ้นไปบนชั้นบนสุดของโบสถ์
You're almost here.
คุณใกล้ถึง แล้ว
I'll be waiting by the shuttle.
ฉันจะรออยู่ที่ shuttle นะ โอเค ตึ๊ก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 โอ้ยเหี้ยนั่นไงเผลอไม่ได้ว่าผมจำได้ว่ามันต้องมีแต่ไม่คิดว่าจะมันมาตรงนี้โอ้โห ปล่อยมันโอเคในในนี่อะไร มีโน้ต Detonator Plasma Cutter ยังมีเสียงมาหลอนอีกเดี๋ยวดูก่อนนะจะทิ้งอะไรดีเนี่ยทิ้ง kinetic ก่อนแล้วกันอะ save สักทีเอ้ยรำคาญเสียงไอ้นี่จังเลยเว้ย <laughs> เสียงไอ้ตัวไอ้เนื้อที่โดนหนีบผมมาแล้วไดน่าเฮ้ย
Dana!
ไดน่า
You're a unitologist.
นายเป็นเธอเป็นพวกยูนิโทโล จี
Of course you are.
หว่าเชียว
Why did I trust you?
ทำไมฉันต้องเชื่อใจ เธอวะเนี่ย
Well, you didn't have a choice, Isaac.
เพราะเธอนาย ไม่มีทางเลือกไงไอแซคฉันบอกแล้ว
I told you there was a cure and you came running.
ไงฉันรักษาให้และนายก็เลยรีบวิ่งมาเลยทำไมต้องทำอย่างนี้
Why are you doing this? Why can't everyone just leave me alone, huh?
อ่ะ ทำไมปล่อยผมไป สักที
You're a dangerous secret, Isaac.
คุณเป็นคนความ อันตรายไอแซค
EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker.
รัฐบาลโลกไม่ต้องการให้คุณอยู่เนี่ยเพราะว่าเขาเกรงกลัวคุณทำลาย
After all,
marker
you did build it.
แน่นอน คุณได้สร้าง มัน
Talking about?
คุณพูดเรื่องอะไร
Well, that's why we brought you here.
เพราะงั้นทำไม ถึง
To build markers for us.
พวกเราถึงพานายมาที่ นี่ไงมาสร้าง marker ให้พวก
To spread glorious convergence to the entire galaxy.
เรา ก็คือมันต้องการให้เราสร้าง marker ครับเพราะเรารู้เลยนะ
Unbelievable!
พวกนายเป็นบ้า
Just give me the fucking cure and let me go.
ปล่อยฉันรักษาแล้ว ปล่อยไปเดี๋ยวนี้
Oh, we don't want to cure you, Isaac.
โอ้ฉันไม่รักษาคุณหรอกไอ้แซ ค
We need that precious little head of yours just the way it is.
เราต้องการไอ้ อะไรที่อยู่ในสมองของคุณคือไอ้นี่มันก็จะต้องการเรานะเพราะ เรามีอะไร
Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis?
นะ marker อยู่บน บนหัวสัญลักษณ์ symbol โอเคพาเข้าไปใน shuttle
The last thing we want is for him to die.
พอเราได้สิ่งต้องการแล้วก็ให้เขาตายเอ้านี่ครับพวกรัฐบาลมายิงหน้าไดหน้าตายสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าปล่อยเดี๋ยวนี้นี่อึ๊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 ผมจำได้ต้องกด A ต้องกด A อือ รัฐบาลไม่ได้อยากจะ พยายามไม่ต้องการจะยิงเราใช่ไหม คือถ้ามันเรื่องจริงๆป่านนี้เรายิงโดนโดนยิงตั้งนานแล้วนะ โอ้ โอ้ย โอ้โหพี่เบิ้มก็มาอืม เออ ไปเลยตามตื้อนี่คนดังในผมม็อบโอ้ย กูคนดังเหรอนี่นี่นี่อัพ damage มาแล้ว โอ้ยโอ้ย ปล่อย โอ้ย บ้าจริงปล่อยปล่อยดื้อจริงแล้วอ่ะ โอ้ไม่ต้องเหวี่ยงก็ได้ปล่อยดีๆเดินเองเป็น มาแล้วไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ย อืมทางนี้ก็มาเอายิงอีกโอ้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  โอ้โอ้โอ้ชิบหายเก็บกระหม่อม เออ โอ้โหโอ้ยขอกอดด้วยคนขอกอดด้วยคน โอ้โหมึงยังตาม โอ้โห บินเออจับขา เอ้ย ตามตื้อโอ้ยอ่าเออ กลับมาที่โบสถ์ chapter หกแล้วแต่เดี๋ยวผมหาที่ save ก่อนนะ โอ้ยได้จุดหมาย
Isaac!
ไอแซค
Isaac, are you there?
ไอแซคอยู่นั่น เปล่า
Can, can you hear me?
ได้ยินผมไหมเนี่ย
What do you want, Stross? Look, it's over. All my plans just flew out the window.
ต้องการอะไร ทอช มันจบแล้ว
No, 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 it's not over.
แผนของเรา มันจบ
At least not yet.
ไม่มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ
Isaac,
ไอแซ คไอแซค
Isaac, we, we build it. We can tear it down.
เราสร้างมัน ขึ้นมา เราต้องจัดการมัน
What, you, you mean the marker?
หมายถึง marker เห รอ
Do you know where the marker is, Stross?
รู้หรอว่า marker อยู่ไหนสตอส
It, it's in the government sector. The government sector, but we have to move now.
มันอยู่ใน government sector ไง government sector
Now, now, now. Because time is running out for moving for us.
แต่เราต้องไป เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ เวลามันเดินแล้วไม่ค่อยถ้าตอ ส
Stross, where you going?
เราจะไปไหนเนี่ย
Shit.
Shit Shit ทางไปอยู่นี่ save อยู่ไหนข้างหน้าของอยู่ข้างหน้าโอเคเดี๋ยวผมไปไปนี่ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เก็บตังค์เก็บตังค์ ตังมาไหนๆก็กระเด็นเข้ามาแล้ว ขอตังค์หน่อย อืม power node โอ้โหดีนะเราเข้ามาซนในนี้ ที่ save ที่ save ที่ save อ่าโอเคมีที่ save ทางไปอยู่นี่ งั้นผมขอ save ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมกับ chapter ที่ห้า โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ใน chapter ที่ หก กับ Dead Space สอง ผมสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย